เมื่อคนเราไม่เหลืออะไร เรามักกล้าทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้า บทเรียน The Benefits of Failure จาก J K. Rowling J K. Rowling เคยเล่าถึงช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเธอว่า ก้นบึ้งของชีวิตที่ฉันตกลงไป กลับกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันใช้สร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา Rock bottom became the solid foundation on which I built my life. ชีวิตที่พังทลาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หย่าร้าง ตกงาน ไม่มีเงิน เลี้ยงลูกลำพัง เธอเคยยอมรับว่า ความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของฉันได้เกิดขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่เธอค้นพบคือ ฉันยังมีชีวิต ยังมีลูก มีแป้นพิมพ์ดีดเก่าๆ และมีเรื่องราวในหัว จุดเปลี่ยน อิสรภาพของการไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ความล้มเหลวทำให้เธอเลิกแสร้งเป็นคนอื่น และทุ่มพลังทั้งหมดกับสิ่งเดียวที่รัก การเขียน เธอเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ในร้านกาแฟ ด้วยหัวใจที่ไม่เหลืออะไรให้เสีย ถูกปฏิเสธ สิบสอง ครั้ง แต่คำปฏิเสธไม่อาจทำร้ายคนที่เคยผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว เวทมนต์จากความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง จากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่จนตรอก สู่หนึ่งในนักเขียนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยที่สุดในโลก บทเรียนที่สำคัญที่สุด ความล้มเหลวคัดกรองตัวตนที่แท้จริง พลังมนุษย์มักระเบิดออกมาเมื่อไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ก้นเหวไม่ใช่จุดสุด แต่คือจุดที่คุณเห็นชัดที่สุดว่าอะไรควรยึดไว้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตพัง บางทีมันอาจไม่ใช่สัญญาณให้ถอย แต่อาจเป็นสัญญาณว่า คุณไม่จำเป็นต้องแกล้งเป็นคนอื่นอีกต่อไปแล้ว